เจ็ดสิบห้าเลย
ปุ๋ยเม็ดครับ
เขาใช้เจ็ดสิบห้ากิโลเลย
เท่ากับลงทุนเพิ่มอีกสามร้อยกว่าบาท
นิดนึงแต่เขาได้หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อย
แต่ผลผลิตเพิ่มขึ้น
โลต่อไร่
โอ้โห
จากหกร้อยขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเขาใช้สามครั้ง
เยอะนะ ครับ
นะครับเพราะสามครั้งนี่คือเต็มสูตรแต่ว่าเกษตรทั่วไปก็สองครั้ง
ครับ ก็ถ้าใครอยากได้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ
ก็สามครั้ง
ตรงนี้ก็
ครับแล้วก็ตอนนี้ต้องรีบเปลี่ยนการใช้ปุ๋ยนะฮะเพราะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย พอประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเปิดเนี่ย จะไม่มีการประกันราคาสินค้า
อ๋อ
จะภาษีทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเพราะนั้นข้าวลาวข้าวเวียดนามมาตีแล้วแน่ๆเขาขายตัวเดียวฮะเขาขายปลอดสารพิษไร้สารพิษเนี่ยเราก็แย่แล้ว
สามารถเข้ามาแข่งขันได้ ใช่
ถามว่าคุณธนัทอยากกินมีสารพิษหรือปลอดสารพิษหรือไร้สารพิษ
อ๋อ ปลอดสารพิษหรือไร้สารพิษแน่นอนสิครับนะฮะ
เออ นะครับอ่ะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องมัน
ยางก่อนไหมฮะยางพารา
อ่ะยางก่อน ยางนะครับก็คือพอ สนใจปุ๊บโดยเฉพาะคนที่มีปัญหายางหน้าตายด่วนเลยครับ
ครับ
ด่วนเลยครับ นะท่านซื้อไปนะครับตะกี้เห็นนะฮะว่าผู้ใช้เนี่ยก็มีปัญหายางหน้าตายทั้งสิ้นเลย
ยางหน้าตายฮะ
นะครับยางหน้าตายให้ใช้สองฝา นะครับต่อน้ำ
สองฝาต่อน้ำ ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรนะครับฉีดรอบต้นเลย
ครับ
นะสมมติต้นแล้วก็มีที่กรีดตรงนี้เราฉีดรอบเลยนะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่าไอ้เชื้อราที่มันเกาะเนี่ยมันจะร่วง
ทุกทุกกี่วันฮะ
ถ้าเป็นยางหน้าตายเนี่ยนะครับก็แรกๆก็เจ็ดวันครั้ง
อืม แล้วถ้าอยากห้าวันใจร้อนห้าวันฉีดทีได้ไหม
นะเจ็ดวันครั้ง ก็มีครูตีนะครับที่ตราดเนี่ย
ครับ
นะฮะก็บอกว่าให้ใช้สองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรของแกไม่ผสมน้ำเลยแกห้าฝาผสมให้ปูแดงนะครับแกทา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 
อ๋อ
ห้าวันฮะยางไหลโจกเลย
ผสมปูนแดง
เออเพราะนั้นเพราะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นยางเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเข้มข้นได้
ปูนแดงอ๋อ ครับ
นะแต่ตามสูตรจริงๆเนี่ยอาจารย์ก็อยากจะเป็นสองฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรแล้วก็ฉีดพ่นให้รอบ
ครับ
สังเกตก็คือหนึ่งหนาขึ้นนะครับ
เปลือกหนาขึ้น
เปลือกหนาพอเปลือกหนาเนี่ย
ท่อน้ำยางก็ใหญ่ขึ้น
เยอะแล้วก็มันกรีดง่าย
อ๋อ
มันกรีดนิ่มแล้วก็พอมันหนาเนี่ยนะกรีดจะสังเกตเสียงดูเห็นไหมฮะ
ครับ
เสียงจะนิ่มแล้วก็ไม่เปลืองใบมีด
ครับ
นะครับสำหรับยางแล้วก็ยางฝากนิดนึงนะครับว่าปุ๋ยเม็ดเนี่ยต้องใส่ปีละสองครั้ง
สองครั้ง
ก็ใช้สูตรหนึ่งไร่หนึ่งลูก
ครับ
นะครับหนึ่งไร่ก็คือห้าสิบกิโล
ครับ
แบ่งเป็นยี่สิบห้าสองครั้ง แล้วก็ปุ๋ยน้ำตัวนี้ก็ฉีดช่วยเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้ยางเนี่ยนอกจากจะปริมาณมากขึ้นเข้มข้นเปอร์เซ็นต์น้ำยางสูง
อืม ครับ
นะครับก็ขายได้ราคา
สิ่งสำคัญคือช่วยเรื่องเชื้อราด้วยใช่ไหมฮะ
โอ้สำคัญครับเพราะตอนนี้เชื้อราเนี่ยนะ
ครับ
เยอะมากนะครับเยอะมากๆตอนที่น้ำท่วมประเทศไทยเนาะ นะปรากฏว่าบางคนเพื่อนๆเนี่ยเอารถเนี่ยแล้วก็ห่อพลาสติก
ห่อพลาสติก อ่า
มาลอยนะรถเนี่ยลอยได้นะน้ำไม่เข้าเลยนะ
ครับ
แต่พอน้ำลดเอาพลาสติกออกอะไรเกิดขึ้นนะในรถ
เชื้อราเต็มรถเลยครับ
เต็มเลยฮะเต็มเบาะเต็มเลยหมดเลยเพราะเชื้อรามันมีอยู่ทั่ว
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็จะช่วยนะครับในตัวของต้นยาง
อืม ครับ
นะพอนี้พอช่วยเข้าไปปุ๊บเนี่ยยางก็จะโตเร็วขึ้น
ครับ
นะครับทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะแล้วเกษตรกรเนี่ยปัจจุบันกรีดยางปุ๊บได้เงินปั๊บ
ใช่
ถูกไหมฮะเพราะนั้นถ้ายางกรีดไม่ออกอะไรหาย
เงินหายครับ
เงินหายนะเพราะนั้นตัวนี้ซื้อด่วน
ซื้อด่วนนะ
สั่งซื้อด่วนการันตีผลนะครับ
ครับ
เกษตรจังหวัดเนี่ย นะปลูกยางยางหน้าตายยังต้องมาซื้อปุ๋ยเอสคลาสไปแก้แล้วเปิดเป็นคลังเลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นตัวนี้ชัดเจนฮะเป็นเป็นเทคโนโลยีระดับโลกจริง
ขายมากี่ปีแล้วครับตัวนี้
ๆสิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปีนะครับ
นะเพราะบริษัทก็ตั้งมาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีนี้ปีอะไรครับ
ห้าสิบห้า นะฮะ
ก็สิบเอ็ด ปีพอดี
ครับผลผลิตก็พูดง่ายๆว่าผลิตภัณฑ์
นะครับ
ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ คุณภาพก็ต้องเป็นที่ยอมรับสำหรับเกษตรกร
ครับสมัยก่อนไม่ได้โฆษณาเลยเลยนะฮะก็ขายได้ก็เป็นล้านล้านลิตรหลายล้านลิตรนะครับเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยตอนนี้หาทางออกไม่เจอ
นะฮะ อ๋อ ครับ นะฮะ
เคมีก็ไม่ดีอินทรีย์ก็ไม่ดีมีตัวนั้นตัวนี้มาเต็มไปหมดนะครับตัวนี้จะช่วย
บางคนนะฮะบางคนที่ใช้เคมีอยู่ใช่ไหมฮะ ก็อยากจะพยายามจะลดละเลิกการใช้เคมีลงนะครับ แต่ยังไม่ค้นพบปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพดีนะครับวันนี้
อินทรีย์ก็ใช้ไม่ได้ผล
นะครับวันนี้
ก็ต้องอินทรีย์สกัด
พบแล้วนะฮะ วันนี้ทุกท่านพบแล้วนะครับ เทคโนโลยีการสกัดธาตุอาหารนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของต่างประเทศ ซึ่งบริษัท S-Class International จำกัดเนี่ยได้ลิขสิทธิ์มานะครับ
ครับ
ทำให้ ผลผลิตที่ได้นะครับ ให้ผลผลิตที่ได้เพิ่มทั้งปริมาณนะครับคุณภาพ
และคุณภาพ อ่ะคราวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือมัน
ครับ
นะครับมันก็คือเวลาเราปลูกเนี่ย นะพอเราสับนะฮะให้สับตรงนะครับตัดตรงลำมัน นะแช่ไว้ยี่สิบนาทีก็คือปุ๋ยน้ำหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตร นะแช่ยี่สิบนาทีพอแช่ปุ๊บเนี่ย นะครับเวลาไปปัก นะขุดหลุมก็ใช้ปุ๋ยเม็ดหนึ่งช้อนนะหนึ่งช้อนเนี่ยช้อนแกงเราเนี่ยรองพื้น
รองพื้น ครับ
นะพอรองพื้นปุ๊บพอเริ่มเป็นต้นก็เอาปุ๋ยน้ำฉีดสักสามเที่ยวเหมือนกันสูตรคล้ายๆนะคล้ายๆแล้วก็พอลำต้นเริ่มโต
อืม ครับ
นะเริ่มโตก็ส่วนใหญ่ประมาณสักสองเดือนกว่าๆเนี่ยนะฮะก็ใช้ปุ๋ยเม็ดเข้าไปช่วยอีกยี่สิบห้ากิโล
ฮะ ครับ ต่อไร่
ต่อไร่
ครับ
นะครับก็จะแก้ปัญหานะสำคัญที่สุดก็คือดินร่วน
อ๋อฮะ
พอดินร่วนรากลึก
แล้วเราต้องใช้ปุ๋ยน้ำฉีดเพิ่มอีกไหมครับ
ก็ใช้ส่วนใหญ่ก็เฉลี่ยสักสามครั้งนะครับพอใส่ปุ๋ยเม็ดอ่ามีเวลาก็ฉีดไม่มีเวลาก็แล้วแต่
เหมือนกัน ครับ
นะครับว่าเรามีเวลาเราต้องการผลผลิตแค่ไหนนะครับมันก็จะเพิ่มเลยฮะจากสี่บางทีเป็นแปดเลยกระโดดเลยบางทีสี่เป็นหก
ครับ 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 ครับ
ขึ้นอยู่กับสภาพดิน
ปัญหาของเกษตรกรนะครับที่ใช้ ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ จะมีปัญหาเรื่องเพลี้ย
ครับ
นะฮะ เพลี้ยที่เกาะตามใบ ตรงนี้ช่วยได้ไหมฮะ
ก็คือเพลี้ยเนี่ยก็เกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีพวกกลุ่มยูเรียที่มันทำให้ใบอ่อน นะพอใบอ่อนเพลี้ยมาเพลี้ยมันเป็นแมลงปากดูด
อืม บาง บางท่านที่ผมเห็นเนี่ยนะฮะที่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาก็ เอ่อ ใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ด้วยนะ
โอ้โหนั่นแหละไปเลย
อ่าฮะ
ไปเลย
ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการว่างั้นเถอะ
คือต้นไม้ทุกชนิดนะฮะกลัวที่สุดคือเชื้อรา
ครับ
นะถ้าราลงรากรากเน่า
อืม
นะครับหรือบางทีมันหัวเน่า
ครับ ครับ
นะอันนี้ก็เกี่ยวกับว่าเชื้อราทั้งสิ้นเลยเพราะฉะนั้นเชื้อราก็เกิดจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ที่กระบวนการผลิตไม่ได้มาตรฐานก็คือไม่ได้ผ่านกระบวนการอบแห้ง
ครับ
ในตัวของมูลสัตว์นะทำให้มันมีเชื้อราเยอะแมลงเยอะ
อ๋อ
นะปุ๋ยเคมีก็เพิ่มแมลง ปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็นมูลสัตว์ก็เพิ่มแมลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็เลยต้องซื้อยาฆ่าแมลงเป็นตอนนี้อันดับหนึ่งของโลกครับ
หนึ่งของโลกนะฮะ
น่ากลัวมากครับ
สิ่งที่ลงไปนี่ก็คือต้นทุนทั้งสิ้น ถูกไหมฮะต้นทุนที่เกษตรกรจะต้องจ่ายลงไปนะครับเพื่อป้องกันอย่างนั้นเถอะป้องกันผลผลิตของเขานะครับ
ต้นทุนนะหมด ใช่ฮะ ใช่ ใช่ คือตอนนี้เนี่ยนะครับทางบริษัทเนี่ยเราจริงๆปุ๋ยตัวนี้ก็ สิบเอ็ด ปีละ
ครับ
นะครับ แต่เนื่องจากเราไม่ได้โฆษณานะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มีเนื่องจากไอ้ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย
จะเกิดขึ้น
เกิดขึ้นเราก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องมาช่วยเกษตรกรนะครับ โดยการที่เร่งนะครับ เปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยอินทรีย์ที่ไม่ได้มาตรฐานมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ครับ
นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยากจะได้ร้านค้า
อื
นะศูนย์จำหน่ายหรือคลังแล้วแต่จะเรียก
ม ครับ
นะครับ ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อันหนึ่งนะครับก็คือสำหรับผู้ที่ต้องการนะปุ๋ยน้ำเนี่ยเราสามารถส่ง
ไปรษณีย์ใช่ไหมฮะ
ทางไปรษณีย์นะครับ ก็ติดต่อจากหมายเลข
ครับ หมายเลขที่ขึ้นอยู่นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง นะครับราคงราคานะครับก็คุยนะก็เราจะส่งให้ถึงที่เลยไปรับที่ไปรษณีย์เป็นภคง
ครับ
นะครับสำหรับปุ๋ยเม็ดเนี่ยนะครับท่านก็รวมกันสั่งซื้อเนี่ยนะครับสองตันสามตันแต่ถ้าเป็นถุงสองถุงนี่คงส่งไม่ไหวนะครับเห็นใจนิดนึงแต่ถ้าที่ไหนเนี่ยนะครับมีปริมาณเยอะเนี่ยบริษัทก็จะไปตั้งเป็น center
คลังสินค้าว่างั้น
เป็นคลังของบริษัทให้เลยสำหรับที่จะมาซื้อรายย่อยนะครับก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับแล้วก็เราก็จะมียิงเคเบิลทีวีเนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับไปจนกระทั่งเลยประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเปิดประเทศไปเลยเพราะว่า
ครับผม ครับ นะฮะ
นี่แหละครับน่าเป็นห่วง เพราะถ้าเรายังเดิมๆเราสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับประชาประชาคมอาเซียนเนี่ยก็คือประกอบไปด้วยสิบประเทศ
ครับ
รอบบ้านเราประชากร สามพันสามร้อย ล้านไม่ธรรมดานะครับ
ครับ ไม่ธรรมดาใช่ฮะ
เพราะนั้นอาจารย์ก็อยากจะให้เกษตรกรเนี่ยนะโดยเฉพาะกลุ่มที่ปลูกพืชกินได้
ครับ
ข้าวผักผลไม้นะครับมาตั้งเป้าเลยว่าจะทำผลผลิตไร้สารพิษ
ไร้สารพิษ
แต่ก่อนไร้มันต้องปลอดก่อนทีนี้สงสัยว่าปลอดกับไร้ต่างกันยังไงสงสัยไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับ
ปลอดสารพิษก็คืออาจจะใช้เคมีบ้างยาบ้างยาฆ่าแมลงสารเคมีบ้างก่อนเก็บก็ทิ้งไว้สองอาทิตย์อย่างน้อย
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ว่าอย่างส้มเสริมเราเนี่ยบางทีช่วงตรุษจีน
หรือ ใช่
นะฉีดปุ๊บเก็บปั๊บเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะนั้นคนจีนเลยเป็นมะเร็งเยอะพอสมควรนะครับคราวนี้ถ้าปลอดสารพิษเนี่ยก็คือมีสารพิษตกค้างอยู่แต่จำนวนน้อยแต่ว่าทางอเมริกายุโรปญี่ปุ่นออสเตรเลียไม่เอา
ไม่เอา
จะเอาไร้สารพิษ
ครับ
ไร้สารพิษคือห้ามเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์
รวมทั้งกระบวนการ
สารเคมียาฆ่าแมลงสารเร่ง
ปลูก เก็บเกี่ยว
ฮะ
ห้ามหมดเลย
ไร้สารพิษโรงสีก็สีเฉพาะข้าวไร้สารพิษ
ครับ
ภาชนะบรรจุก็ต้องบรรจุเฉพาะที่ไร้สารพิษที่ไม่มีเคมีหรือสารเคมีเจือปน
ครับ
ตรงนี้แหละครับ ชาวนาเกษตรกรไทยจะรวยทุกคนเพราะผลผลิตราคาคนละเรื่อง
ครับ
นะครับขายเป็นลูกอย่างที่บอกอะทุเรียนลูกละหมื่น
โอ้โหแคนตาลูป
นะแคนตาลูปลูกละห้าพัน
ในขณะที่เมืองไทยห้าลูกร้อย
เมืองไทยห้าลูกร้อยนะ
วันนี้นะครับก็ได้รับความรู้ต่างๆนะครับจากท่านประธานบริษัท เอสคลาส International จำกัดนะครับอย่างมากมายเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ปุ๋ยนะครับที่ถูกวิธีนะครับการใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องมีธาตุอาหารที่ได้รับเต็มที่นั่นนะครับจะทำให้พืชนะฮะมีการให้ผลผลิตเต็มที่ทั้งคุณภาพและปริมาณนะครับที่สำคัญครับเกษตรกรลดต้นทุนในการเพาะปลูกไปได้เยอะเลยครับผลผลิตที่ได้ก็มากขึ้นดังนั้นเกษตรกรจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านประธานบริษัทนะครับท่านอาจารย์ธนกรเป็นอย่างมากนะครับหวังว่าในโอกาสถัดไปนะครับเราก็จะได้เชิญท่านอาจารย์นะครับมาพูดถึง ผลิตภัณฑ์แล้วก็ผู้ใช้ท่านอื่นๆอีกนะฮะ
ครับขอขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ